ในโลกใบนี้มีคนอยู่สองประเภท คือคนที่โชคดีกับคนที่โชคดีกว่า คนที่โชคดีคือคนที่คาบช้อนเงินช้อนทองมาเกิด มีฐานะที่ดีมาตั้งแต่เกิดละ สิ่งที่เขาโชคดีคือชีวิตเนี้ยเขาสะดวกเขาราบรื่น เขาสามารถทำอะไรได้โดยง่ายดาย และก็มีชีวิตที่สุขสบายแล้วก็ดีด้วย คนกลุ่มที่สองคือคนที่โชคดีกว่า คนที่โชคดีกว่าคือคนที่เกิดมาไม่ได้มีฐานะอะไร บางคนเกิดมาต่ำต้อยด้อยค่า หรือบางคนเกิดมาติดลบด้วยซ้ำไป คนที่โชคดีกว่า เขาไม่ได้คาบช้อนเงินช้อนทองมาเกิด คนที่โชคดีกว่า เขาต้องใช้ความพยายามเยอะแยะมากมาย และสิ่งที่เขาใช้ความพยายามเยอะแยะมากมายเนี่ยทำให้เขาโชคดีกว่าไง ชีวิตของเขาไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบ ชีวิตของเขาอาจจะไม่ได้ราบรื่น แต่ในชีวิตของเขามันจะเต็มไปด้วยรสชาติของความพยายาม ในชีวิตของเขามันจะเต็มไปด้วยการพัฒนาตัวเอง มันจะเต็มไปด้วยการเรียนรู้ และสิ่งที่เขาสะสมต่างๆ ต่อสู้ฝ่าฟัน พัฒนาพยายาม เพื่อที่ให้เขาไปถึงจุดหมาย วันนี้คนที่โชคดีกว่า ชีวิตเขาโชคดีจริงๆนะ วันนี้คนที่โชคดีกว่า เขาจะต้องเรียนรู้เยอะแยะมากมาย ต้องฝ่าฟันเยอะแยะมากมาย ต้องทำสิ่งนี้เพื่อไปให้ถึงตรงนั้นให้ได้ ถามใจตัวเองเถอะว่าวันนี้เราเกิดมาเป็นคนที่โชคดี หรือเราเกิดมาเป็นคนที่โชคดีกว่า และถ้าเราอยู่ในกลุ่มของคนที่โชคดีกว่า เราได้พยายามทำอะไรลงไปบ้าง เราได้เพิ่มพูนความรู้ให้ตัวเองบ้างหรือเปล่า เราได้พัฒนาตัวเองบ้างหรือเปล่า เพราะไม่มีหรอกนะพรมแดงที่จะปูให้เราในชีวิต ไม่มีหรอกนะกลีบกุหลาบที่จะโรยทำให้ชีวิตของเราอ่ะมันราบรื่น เพราะฉะนั้นถ้าชีวิตของเรามันจะมีอุปสรรค มันจะเต็มไปด้วยขวากหนาม มันจะต้องต่อสู้ ให้รู้เลยว่าเราคือคนที่โชคดีกว่า ให้รู้เลยว่าความพยายามในทุกๆความพยายาม การพัฒนาตัวเองในทุกๆการพัฒนาตัวเองทำให้เราไปถึงจุดหมายของเรา หนทางที่เต็มไปด้วยขวากหนาม หนทางที่เต็มไปด้วยความยากลำบาก อุปสรรคต่างๆ มันพิสูจน์เรา มันพิสูจน์ค่าความเป็นคนของเรา แล้วมันพิสูจน์ความเป็นคนโชคดีกว่าของเรา ว่าเราได้ใช้โอกาสที่ได้ถูกหยิบยื่นมาตั้งแต่แรกเกิด ก็คือโอกาสของความเป็นคนที่โชคดีกว่าตรงนี้อย่างเต็มที่หรือเปล่า และเราได้ใช้เหตุผลเนี้ยของการเป็นคนโชคดีกว่า เพื่อทำให้เราไปถึงเป้าหมายที่เราวางหรือเปล่า เพราะฉะนั้นถ้าเราเป็นคนที่โชคดีกว่า ใช้โอกาสนี้ให้เต็มที่กับชีวิตของเรา และไปถึงเป้าหมายของเราให้ได้ ศีลเสมอแล้วเจอกัน เอ ApailuckTan